ขอกราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้ทุกคนเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสมชาย Channel พี่น้องเอ้ยผู้ใดที่เข้ามาใหม่ก็ กดติดตามให้แหน่เด้อเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้ต่อไปเนาะไว้ฮอดห้าร้อยซับไวๆพี่น้อง ตอนนี้ข้อยก็ สิไปเลี้ยงงัวพี่น้องเอ้ย แต่ละมามื้อวานมื้อซืนนี่ตัดหญ้าให้มันเนาะ มื้อนี้เราเอามาฝากท้องเนาะพี่น้อง บ่ได้ตัดหญ้าให้มันมื้อนี้เราสิมาปล่อยเลี้ยงเอาเนาะ สับกันไปสับกันมา เราจะสับกันไปสับกันมากับการตัดหญ้าให้มันแล้วก็เอามาเลี้ยงนำเนาะ ไปพี่น้องเอ้ย แดดก็ได้พี่น้องเอ้ย ไร่นาเท่านี้เราบ่ได้ดำเอาเนาะ ทงในดงพี่น้องเอ้ย เอา เริ่ม เขาเริ่มม่านแน่เลยพี่น้องเอ้ย เริ่มสิได้เกี่ยวเลยประมาณเดือนสองเดือนก็น่าจะ ตามแผนแล้วแหละพี่น้องเอ้ย ปล่อยเลี้ยงประมาณจักชั่วโมงหนึ่งเราก็น่าจะไล่เข้าคอกแล้วเนาะ เฮ้ยสบายดีกล้องดู สบายดีดู คือเศร้าแท้เว้ยบ่ได้กินน้ำบ่ ฮะ ใส่บ่หมวกนี่ ค่อยใส่หมวกไปแล้ว เราจะปล่อยซะเนาะ ปล่อยมันข้าวหนึ่งพี่น้องเอ้ย ใส่เองซะ ปล่อยแล้วแล้วเนาะพี่น้องเนาะนี่ให้มันเลาะกินน้ำมันนี่แหละ โอ้ควายกับแม่น้ำอยู่พี่น้องเอ้ย นี่แหละพี่น้องให้มันอยู่ในนี่แหละ ประมาณชั่วโมงนึงเขาก็จะไล่ เขาคอกเนาะคือแต่เก่าแล้วพี่น้องเอ้ยอยู่ไร่อยู่นาคือเก่า วันนี้เขาว่าสิไถปลูกมะม่วงนะพี่น้องแต่ว่ามันน้ำซึมแล้วเราข้อยเลยบ่ได้ น้ำมันบ่บกเนาะข้อยเลยเซานะ อ่าพี่น้องเอ้ยเสือกเนาะ เสือกแม่นถอดออกแต่งัวมันพี่น้องเนาะ แต่มันคล้องมันย้านมันไปยากเนาะเราแล้วดึงออก ไว้เอาเข้าคอกเลยครับบัดสิเอาปล่อยออกมาเราก็ผูกใส่ไม้เนาะพี่น้อง ตอนปล่อยมันเราเอาออกซะก่อน โอ้บรรยากาศดีเลยพี่น้องเอ้ย คักพี่น้องเนาะ ก็ว่า เพิ่นอยากลงกิน เห็นบ่พี่น้องควาย เพิ่นจะกินไก่ให้นาจะได้พะโล้คือหยังนี่ อาจจะไป เบิ่งทางนี้เนาะพี่น้อง ดู ถ่ายวิถีชีวิตการเลี้ยงงัวเลี้ยงควายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะ ว่าเป็นจั่งใดแหน่ก็แนวนี้แหละ มดแดงไฟย่างอยู่ยังกัดพี่น้องเอ้ย ไวแท้ๆ เออ ปวดเนาะ เกือบบุดก็บ่มีจ้ะพี่น้องเอ้ย งัวเพิ่นเข้าทางพู้นเลย กอข้าวมีแต่กอใหญ่ๆเลยพี่น้องเนาะ คักเติบอยู่เดะ งามหลายก็บ่ได้เรื่องพี่น้องมันล่ม คันยามนั้นได้ลมมามันล่มสิเบิด บ่ได้ซั้นต้องให้มัน พอดีส่ำหนึ่งอย่าให้มันงามหลายเนาะ โอ้ท้องนาข้อยเองเนาะ นาข้อยเองพี่น้องทางหลังนี่ เอาพี่น้องเอ้ย เฮาก็บ่ได้เฮ็ดหยังเนาะ นั่งถางงัวควายอยู่นี่ และวิถีชีวิตของเฮาก็บ่ได้มีหยังหลายดอกเนาะพี่น้องอยู่ตามธรรมชาติบ้านนาของเฮานั่นแหละ บ่ได้อิหยังปานใด ก็สิว่าจั่งใดดีวะ ฮอดยามนาก็เฮ็ดนาฮอดยามสวนก็เฮ็ดสวน เบิดเท่านั้นแหละพี่น้องบ่ได้ไปไสเนาะข้อยก็บ่เคยไปเฮ็ดงานอยู่เมืองกรุงเทพจักเทื่อบ่เคยไปเฮ็ดงานอยู่เมืองใหญ่จักเทื่อเนาะมีแต่อยู่ตามไร่ตามนานั่นนี่แหละพี่น้อง แล้วก็มักเฮ็ด YouTube แหน่เนาะมักถ่ายแหน่มักอะไรล่ะเฮ็ดมากับหมู่ก็หลายปีแล้วพี่น้อง สองสามปีแล้วมันก็บ่ได้หยังเนาะ แต่ข้อยก็ยังบ่ได้ลดละความพยายามยังเฮ็ดต่อมาเรื่อยๆแนวมักเนาะพี่น้องเนาะข้อยหวังว่ามื้อหนึ่งมันจะตอบแทนให้อย่างสะสมเลยข้อยคิดว่ามื้อหนึ่งมันสิตอบแทนให้ข้อย อาศัยพ่อแม่พี่น้องและเบิ่งคลิปให้แหน่เนาะแล้วก็ช่วยกดติดตามเนาะเฮ็ด YouTube มานี่ก็หลายปีแล้วกับหมู่เนาะช่องผู้ไทยบ้านนอกพี่น้องเข้าไปพิมพ์เบิ่งโลดคันอยู่เฟซ Facebook ก็พิมพ์ว่าผู้ไทยบ้านนอกตัวภาษาไทยเนาะเห็นแล้วดอกและถ้าอยู่อยู่ใน YouTube เขียนพิมพ์ว่าผู้ไทยบ้านนอกเป็นภาษาลาวเนาะพี่น้องผู้ไทยบ้านนอก พี ที พี ที น่ะตัวภาษาอังกฤษเนาะตัว P กับตัว T ผู้ไทยบ้านนอก พี ที พิมพ์เข้าไปเห็นแล้วเขาบ่ได้เฮ็ดคลิปในนี้พี่น้องก็จะเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับคลิปตลกเนาะเฮ็ดมาก็หลายปีแล้วบ่ประสบความสำเร็จจักอย่างพี่น้องเนาะเฮ็ดเฮ็ดทุกอย่างนะพี่น้องมันแต่บ่มีตัวใดประสบผลสำเร็จเนาะอีกอย่างความรู้เราก็บ่หลายแต่ก็สิว่าจั่งใดดีวะมักหั้นแหละพี่น้องเอ้ยมักเฮ็ดมักทำหั้นแหละแต่นี่ก็เอาลงก็ยากยากพี่น้องนี่ข้อยก็ยังบ่ได้ถอยนี่เอาลงก็บ่แม่นของง่ายพี่น้องเอาลงก็ประมาณโอ้ยเทื่อมันยากในเป็นมื้อเนาะเพื่อสิได้คลิปหนึ่งเอาลงคอยเฮ็ดนี่แหละโทรศัพท์กับพื้นที่น้อยเดียวเนาะของสามสิบสองกิกเท่านั้นคันหกสิบสี่ยังไคเนาะนี่สามสิบสองกิกเท่านั้นพี่น้องเฮ็ดหยังก็ได้บ่หลายเบิดและเต็มแล้วพี่น้องเอ้ยประมาณ เฮ็ดนี่ก็เฮ็ดแล้วแล้วก็ลบถิ้มเฮ็ดแล้วแล้วก็ลบถิ้มแล้วพี่น้องมันเพราะว่าเราเฮ็ดหลายบ่ได้เนาะ เราถ่ายมานี่ประมาณยี่สิบนาทีนี่เอาลงบ่ได้แล้วเดะ เวลาเราไปเข้าไปตัดต่อคลิปแล้วเราส่งออกบ่ได้พี่น้อง ปานนั้นข้อยก็ยังเฮ็ดมาคุมื้อเนาะหมู่ผู้เฮ็ดมานำกันน่ะเริ่มฮับหายตายจากไปเบิดเลย เริ่มบ่เอาแล้วเนาะเริ่มเอาลูกเอาเมียก็หลายพี่น้อง เล่นหนังนำกันเนาะ คิดฮอดเขาอยู่เนาะ ผู้ลางคนก็ไปกรุงเทพผู้ลางคนก็ไปเอาเมีย แต่ว่าข้อยก็ยังเฮ็ดคือเก่าเปลี่ยนแผนแค่ว่าเฮ็ดเรื่องหนังตลกก็มาถ่ายวิถีชีวิตธรรมชาติแนวนี้เนาะ บางเทื่อก็นั่นแหละพี่น้อง บ่ได้มีหยังหลายดอกอยู่ในนี้แหละ พอได้ฝากพ่อแม่พี่น้องที่พอฝากพ่อแม่ พี่น้องที่เบิ่งอยู่นี่แหละเนาะเพื่อ เป็นกำลังใจให้แล้วก็กดติดตามแหละพี่น้องผู้ใดมีหยังก็ลืม อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาเนาะข้อยก็เว้าบ่เก่งปานใดดอกพี่น้องแต่ว่าเฮ็ดซื่อๆมักซื่อๆเนาะ บ่ได้มีความสามารถเท่าคนอื่นปานใดดอกแต่ว่า มักนั่นแหละเอาง่ายๆซะ พี่น้องเนาะ กดติดตามให้เด้อพี่น้องเอ้ย เลี้ยงควายเบิ่งมันเนาะ ประมาณ คราวหนึ่งเราก็อยากเอาเข้าคอกแล้วก็เข้าเมือแต่บ้านคือแต่ละมื้อแหละพี่น้อง บ่ได้มีหยังหลายดอกเนาะ เลี้ยงไว้งัวควายก็พอได้ พอได้บัดยามเรา บัดยามเราบ่มีอีหลีก็พอได้ขายงัวขายควายเนาะลางเทื่อเราเจ็บเป็นบ่อยู่บ่อยู่ดีมีแรงเราก็ขายงัวขายควายเนาะพี่น้อง เลี้ยงไว้พอได้ในนั้นแหละพอได้ประกันชีวิตเราลางเทื่อเราเจ็บไข้ได้ป่วยเนาะเราก็ บ่มีเงินให้เขาเจ้าเราก็เอางัวควายให้เขาเจ้าขายให้เขาเจ้าเนาะพี่น้องประมาณนี้แหละ เลี้ยงไว้ก็ นั่นนี่แหละพี่น้องเอ้ย พอได้แก้ไขไปหั้นแหละชีวิตของเราพอได้แก้ไขไปเรื่อยๆพี่น้อง กินหญ้าดีขนาด เมาขนาดตัวน้อยๆแรงนะพี่น้อง ควายก็มีสามตัวตัวนี้แหละพี่น้องงัวก็มีเจ็ดตัวรวมกันเป็นสิบเนาะ ไล่กลับบ้านแล้วพี่น้องเอ้ย ไล่ออกกลับบ้านแล้ว บนนอกคอกเพิ่นบ่ โอ้ของมันครับ ไล่ไล่กลับไปเลยเนาะพี่น้องเฮ้ยเฮ้ย ค่ำเลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเป็นรับขอบฟ้าเลยค่ำมาเตะบานเนาะ เตะบานบ่พด
เดี๋ยว
จานพดแล้วพี่น้องกับน้องเพิ่นเลยเที่ยงเพิ่นแล้วนี่ พี่น้องคลิปนี้ก็จะได้ขอลาพ่อแม่พี่น้องไปส่ำนี้เนาะ ผู้ใดที่เบิ่งก็อย่าลืมกดติดตามมาแน่พี่น้องเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้กันเนาะมีหยังก็คอมเมนต์เข้ามาได้เนาะสิเก็บเป็นบทเรียนไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็ขอลาพ่อแม่พี่น้องไปส่ำนี้เนาะขอกล่าวคำว่าสบายดีสวัสดีครับ